คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการปล่อยเพลงใหม่ Rockstar ในวันที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้กันค่ะ ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมนะ เพราะว่ามันมาแล้ว สวัสดีค่ะ แอดมินเฮลั่นตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆแล้วค่ะ ก็หลังจากที่น้องเราปักวันนะคะ ปล่อย comeback ผลงานเพลงใหม่ อย่าง Rockstar ในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ตามเวลาฝั่งตะวันออก แต่เอาเป็นว่าเราจำเฉพาะเวลาไทยละกันนะคะ มันคือวันที่ 28 มิถุนายน เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะ ย้ำอีกครั้ง 28 7 โมงเช้า 28 7 โมงเช้า กับเพลงเดี่ยวนะคะ เพลงใหม่เพลงแรกของน้อง LISA น่าจะใช้ชื่อเพลงว่า Rockstar นี่แหละ แอดมินว่าน่าจะเป็นชื่อนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นชื่ออัลบั้มด้วยไหม อันนี้ยังไม่ทราบนะ ซึ่งเป็นเวลากว่า 2 ปี 9 เดือนนะคะ ถ้านับจากการปล่อยซิงเกิลแรก อย่างเพลง LALISA ในปี 2021 ไป ตอนนี้ทั้งสำนักข่าวไทยเกาหลีจีน แล้วก็ต่างชาติทั้งฝั่งยุโรปอเมริกาเอเชีย หรือแม้กระทั่งทุกทวีปในโลกนี้ เอาเป็นว่าสื่อใหญ่ กระจายข่าวเรื่องนี้กันไปหมดสิ้นแล้วค่ะ ซึ่งถ้าให้เราย้อนไปก่อนหน้านี้ เอาจริงๆน้องก็มีมาปล่อย teaser อยู่ 2 ตัวนะคะ ให้แฟนๆได้ดูกันนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเพิ่งเปิด Account ใหม่ แต่ยอดวิวมันก็เกินเบอร์มากจริงๆสำหรับการเปิดช่องทาง TikTok นะคะ ซึ่งเป็นช่องทางใหม่ของตัวน้องเอง คลิปแรกเนี่ยคือคลิป Coming Soon นะทุกคน คือตอนนี้ run ไป 82-83 ล้านแล้วนะคะ ส่วนคลิป 2 คือ Baby I'm a Rockstar ที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานก็ 36-37 ล้านแล้ว คนติดตามล่าสุดก็ 9.5 ล้านนะ ก็ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องที่ไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ TikTok ของน้อง LISA ก็สะกิดคนข้างๆได้เลยนะคะ ให้ไปกดติดตาม คืออยากได้ตัวเลข 10 ล้าน เพราะว่ามันดูสวยดีนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมละกันค่ะทุกคน 28 นี้คือ แน่นอนนะคะว่าเราต้องทั้งวันทั้งคืนนะคะ งานทีปีหนมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้สักครั้งในชีวิต ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผลงานหลังจากนี้มันอยู่ภายใต้การทำงานของบริษัทของน้องเอง ซึ่ง ไม่ได้อยู่ภายใต้ YG แล้ว เอาเป็นว่าคือแรง support อะไรต่างๆ จากแฟนๆ มันเข้าสู่น้องเป็นหลักอะค่ะ ถึงแม้ว่าเอาแหละ เราจะเปิดตัวร่วมงานเป็น partner กับทางค่ายดังอย่าง RCA Record แต่ลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็ผู้ถือครองก็เป็นของน้อง LISA นะคะ เพราะฉะนั้นใครว่างวันนั้นก็อยากให้ช่วยกันจริงๆ ทุกคนอยากให้ช่วยกันจริงๆ คืออยากเชิญชวนนะคะ แฟนคลับน้องทุกคน ใน 24 ชั่วโมงแรก อยากให้มาช่วยกันสร้างสถิติภายใต้บริษัทของน้องกัน ภายใต้ผลงานเพลงใหม่ ภายใต้ผลงานเพลงในอัลบั้ม โซโล่ของน้อง LISA อัลบั้มที่ 2 ก็มาช่วยกัน trend tag นะคะ ทั้งในทวิตมาช่วยกัน hype เถอะ มาช่วยกัน hype เพลงให้ผลงานช่วยกัน stream เพลงด้วยทาง Spotify นะคะ คือถ้าให้แอดมินเดาตอนนี้จากเท่าที่เรามีข้อมูลเพียงเท่านี้นะ คือมันน่าจะยังไม่ได้มาเป็นอัลบั้มมาทุกคน อารมณ์น่าจะแบบ pre-release ส่วนช่องทางการปล่อยเพลงจริงๆในเว็บไซต์ LALISA Official นะคะ .com ซึ่งเป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย มันขึ้น pre-save on Spotify กับ pre-add on Apple Music อยู่นะ ส่วนช่องทางใน YouTube แต่นี้แอดมินไม่มั่นใจค่ะว่าน้องจะปล่อยเพลงผ่านช่อง เราซึ่งเป็นช่องของบริษัทน้องไหม เดี๋ยวอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่คาดว่าก่อนถึงเวลาปล่อยเพลงเราน่าจะได้รับข้อมูลที่ชัดเจนที่มากขึ้นอย่างแน่นอนนะ เอาเป็นว่าณตอนนี้ก็คือเตรียมตัวให้พร้อมนอนให้พอแล้วกันค่ะทุกคน ก็เตรียมใจมา stream มาให้เพลงใหม่ของน้องกันในวันที่ 28 ที่จะถึงนี้ แล้วแอดมินสัญญานะคะว่าเดี๋ยวหลังจากน้องปล่อยเพลงแอดมินจะมาอัปเดตข่าวน้องบ่อยขึ้น อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย คือถ้าน้อง comeback แล้วน้องมีผลงานอะแอดมินมาบ่อยอย่างแน่นอนนะคะ แต่ช่วงน้องทำงานเงียบๆไม่ได้เป็นข่าวฮือฮาอะไรมากมาย เราก็ต้องเอาเวลาไปทำมาหากินของเราด้วยอะค่ะ ส่วนหนึ่งแอดมินไม่ได้เปิดรับบริจาคช่องนะคะ ก็จะได้แบบเล็กๆน้อยๆจากค่า ad โฆษณาใน YouTube เท่านั้นแหละ ซึ่งบางเดือนเอาจริงๆไหม100 เหรียญยังไม่ถึงเลยทุกคน แต่เป็นว่าเรื่องนั้นไม่เป็นไรค่ะ แต่อยากให้ทุกคนไปติดตามช่องเราใน YouTube ไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้ช่องนี้เลยนะ เพราะว่าแอดมินว่าเดี๋ยวถ้ามันมี MV อะไรต่างๆสักอย่าง คาดว่าน่าจะปล่อยออกมาช่องทางนี้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนไปกดติดตามกันไว้เลยนะ จริงๆข่าวที่น้องมาปักวันปล่อยเพลงใหม่เมื่อวานเนี่ย ก็ต้องยอมรับค่ะว่าแฟนๆก็ตื่นเต้นกันพอสมควร หลังจากที่ทราบว่า 28 นี้เพลงใหม่จะมาแน่ๆ คือชื่อน้อง LISA เนี่ยก็ติดเทรนด์ทวิตหลายประเทศนะคะ ส่วนแฟนๆท่านไหนคืออยากช่วยแต่ว่าทำไม่เป็นอ่ะ เขา stream กันยังไงอ่ะ เขาซื้อ iTunes อะไรอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แอดมินขอฝากช่องทางของบ้านเบสของน้อง LISA เอาไว้ทางทวิตนะคะ คือเขาหาคนจำนวนมากเลยที่จะมาช่วยกันในวันที่ 28 นี้ก็ติดต่อ DM ไปหาเขาได้โดยตรงเลยนะ เดี๋ยวเขาจะมีทีมสอนการ stream ที่ถูกต้องเอาไว้ให้ แล้วก็การซื้อเพลงใน iTunes นะคะที่ถูกต้องด้วยนะว่าต้องซื้อแบบหลังกี่โมงอะไรประมาณนี้ เพราะเอาจริงๆอ่ะคือการ stream แล้วก็การซื้อเพลงมันเหมือนมันจะต้อง นำไปนับชาร์ตนะคะ ตรงนี้แอดมินข้อมูลยังไม่ชัวร์นะ แต่ว่ามันมีผลกับชาร์ตบิลบอร์ดอะไรประมาณนั้น ทีนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวส่วนตัวของน้องก่อนหน้านี้กันค่ะ คือช่วงนี้น้องจะยังวนเวียนอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก่อนหน้าก็มีคนเห็นน้องที่บางนาใช่ไหมก็อยู่กับ ครอบครัวนะคะ กับเพื่อนฝูง จากนั้นก็ไปโผล่งานปาร์ตี้ของกอง The White Lotus ก็ได้ข่าวว่ามีการออกสเต็ปแบบ dance เพลง How You Like That ร่วมกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานในกองด้วยนะ เอาจริงๆจากภาพก็บรรยากาศคือดูสนุกสนานมากจริงๆค่ะ แล้วพี่อลิสเองก็ดู enjoy ม่วนหลายใกล้ๆตัวน้องอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็วันสองวันก่อนก็มีคนเห็นน้องไปกินหม้อไฟแถวสมุยกับเมเนอลิสมา ก็เป็นว่าช่วงนี้ก็คือน้องน่าจะยังอยู่ที่ประเทศไทยอยู่อะค่ะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบว่าเป็นช่วงเวลาของการผลิตผลงานทางด้านการแสดงด้วย ก็คาดว่า The White Lotus Season 3 เราจะได้ดูผลงานของน้องกันในปีหน้านะทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวแอดมินมาวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวทั้งฝากฝั่งจีน ถ้าทำคลิปตัดคลิปทัน ตัดคลิปเสร็จในวันพรุ่งนี้นะ ก็จะมาอัพพรุ่งนี้แบบมืดๆให้ทุกคนได้ฟังกันเลย แต่กระซิบว่าแฟนๆเขาแบบทางฝั่งจีนนะเอาจริงเขาตื่นตัวกันมากนะ แม่จีนนะคะ ก็มีการตรงการเตรียมการซื้อเพลงการ stream อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้แบบเพลงของน้องขายดีในประเทศจีนด้วยอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวความเคลื่อนไหวอะไรยังไง เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตเอาไว้ในคลิปหน้านะคะ